สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำผัดผำหรือว่าคั่วผำกันนะคะ นี่คือผำค่ะเคยเห็นกันไหมคะผำอยู่ในน้ำจืดนะคะ มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆค่ะคุณผู้ชมคะเขาเรียกว่าไข่ผำหรือว่าไข่น้ำค่ะ วัตถุดิบเครื่องปรุงของเราก็จะมีหอมกระเทียมนะคะโขลกๆรวมกันกับพริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็มีเนื้อหมู หมูนี่จะเป็นหมูสับหรือว่าหมูชิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ได้เครื่องปรุงแล้วเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่พริกลงไปผัดค่ะคุณผู้ชม คนคนคนให้เข้ากันให้เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะคุณผู้ชมคะ ไปผัดให้สุกเลยค่ะ เมื่อสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่ผำของเราลงไปคั่วค่ะคุณผู้ชมคะนี่นะคะผำของเราซึ่งเราล้างให้สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปผัดไปคั่วให้สุกเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะผำของเรา ตอนนี้ก็รอให้สุกก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ เมื่อผำของเราใกล้สุก เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองค่ะ ไข่ไก่นี่ถ้าจะใส่ฟองเดียวก็ได้นะคะ2ฟอง3ฟอง แล้วแต่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ ตัวไข่นี้เขาก็จะไปกอดตัวผำให้เป็นก้อนๆ ซึ่งน่ารับประทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ รอให้น้ำงวดค่ะ นี่ก็น้ำงวดแล้วสุกแล้วนะคะผำของเราค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เคยลองทานกันหรือยังคะ อร่อยค่ะ